วิธีและขั้นตอนในการเปลี่ยนรหัสผ่าน Facebook ในปี สองพันยี่สิบสาม อัปเดตล่าสุด เดี๋ยวเรามาดูวิธีการและขั้นตอนในการเปลี่ยนกันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราเข้าไปที่ Facebook ครับ จากนั้นกดไปที่ขีดสามขีดมุมบนขวามือนะครับ เสร็จแล้วให้เราเลื่อนลงมาล่างสุดครับ จากนั้นกดไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวครับ เสร็จแล้วกดไปที่การตั้งค่านะครับ โอเคก็จะเข้ามาในหน้านี้นะครับ ขั้นตอนในการเปลี่ยนก็ยังเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าขั้นตอนในการเข้าเปลี่ยนอาจจะเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าจะมีศูนย์บัญชี Meta เป็นเมนูใหม่เข้ามานะครับ ให้เรากดเข้าไปที่ศูนย์บัญชี Meta ตัวนี้นะครับ จากนั้นก็จะเข้ามาในหน้านี้นะครับ พอเข้ามาหน้านี้แล้วให้เราเลื่อนลงมานิดหน่อยนะครับ แล้วกดเข้าไปที่รหัสผ่านและการรักษาความปลอดภัยนะครับ อ่า หัวข้อตัวนี้นะครับ ให้เรากดเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วไปที่เปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ ก็จะมีชื่อ Facebook ของเรานะครับ ก็ให้เรากดเข้าไปนะครับ โอเค ก็จะเข้ามาในหน้าการเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ ในช่องที่หนึ่งนะครับ ก็ให้เราใส่รหัสผ่านปัจจุบันนะครับ เป็นรหัสผ่านที่เราเข้าออกระบบโดยปกตินะครับผมที่เราใช้กันอยู่นะครับ แล้วเราต้องการเปลี่ยนใหม่นะครับ ถัดลงมานะครับ ช่องที่สองก็ให้เราสร้างรหัสผ่านใหม่นะครับ เราก็สร้างรหัสผ่านใหม่ขึ้นมานะครับอ่าล่างสุดนะครับก็จะเป็นการยืนยันรหัสผ่านใหม่ของเราอีกครั้งนะครับผม สรุปก็คือรหัสผ่านใหม่ทั้งสองช่องนี้เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ เรามาใส่รหัสผ่านปัจจุบันกันก่อนนะครับ ตามด้วยสร้างรหัสผ่านใหม่นะครับผม แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านใหม่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เรามากดที่เปลี่ยนรหัสผ่านแถบสีน้ำเงินข้างล่างนะครับ จากนั้นนะครับมันจะเข้ามาในหน้านี้ ให้เรามากดอยู่ในระบบต่อนะครับ จากนั้นมันจะเด้งกลับออกมาหน้านี้นะครับ ถ้ามันเด้งกลับออกมาหน้านี้ หมายความว่าเราได้ทำการเปลี่ยนรหัสผ่านเสร็จแล้วนะครับ โอเคนะครับสำหรับวิธีการเปลี่ยนรหัสผ่าน Facebook ในปี สองพันยี่สิบสาม ก็ตามนี้นะครับ เพื่อนๆต้องการเปลี่ยนรหัสผ่านก็ทำตามขั้นตอนนี้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ